ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์อ้ายสิทธิ์คนนอนนานะครับผม ว่าโค้งสุดท้ายของอ้ายสิทธิ์นะครับได้ยินข่าวว่าฝันฝันใหม่ฝันเพิ่มนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เจอตัวเป็นๆของอ้ายสิทธิ์คนนอนนาแล้วนะครับผม ไม่ได้นอนนานแล้วครับเดี๋ยวนี้นอนตลาดนะครับอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของอ้ายสิทธิ์นะครับ จะจอแค่นั้น
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับอ้ายสิทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันเป็นจังไดเนาะอ้ายสิทธิ์ฝันเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ฝันว่าเขาเอาเงินมามาให้ห้าร้อยห้าสิบก็เลยถามว่าเอามาให้เฮาเฮ็ดหยัง เอาโดนๆเฮาจังมาพ้อกันเนาะว่าซั่นก็เลยเอาให้ว่าซั่น ผู้หญิงแหม เอามาให้ อันเอามาให้แล้วก็เลยว่าไปอยากเจ้าอยากกินหยังเจ้าก็ไปซื้อเอาเด้อว่าซั่น บัดนี้เฮาลงไปลงจากเถียงนามันแล่นบูป่าบัดนี้
อืม
บูป่าไปจังสิฮอดว่าซั่น
อ่า
ไปร้านค้าเขาร้านน้อยใหญ่ เคยเห็นบ่นี่เมียงนี่ว่าซั่น
อืม
เมียงนี่เคยเห็นบ่ว่าซั่น
อืม เป็นเมืองบ่ค่ะ
เออเป็นเมืองน้อยใหญ่
ตอนนี้
แต่ว่าคันว่าอยู่ในเมืองก็บ่แม่นคือจังเป็นบ้านสมัยเก่าเห็นไหม
อ่า
เป็นบ้านไม้สมัยเก่าเห็นไหม แต่ว่าคนอยู่ หลังละสิบกว่าคนพุ่นล่ะ
เลขสิบ่มาตัวเก่าบ่เนาะฝันเห็นเฮียนหลังเก่าเนาะ
นี่ตั้ง
อืม
เอา
เมื่อนี้ก็สิมาสรุปโค้งสุดท้ายของอ้ายสิทธิ์มีเพิ่มเติมคือห้าห้าศูนย์นะคะ เอฟ ซี เนาะ บานี้ที่
สองสี่หนึ่ง
โอ้สองสี่หนึ่งก็มีบ่อ้ายสิทธิ์
ก็คือเลขมัก
ไอ้ เลขมากบ่ค่ะ
เลขว่า
โอ้เลขมากเพิ่นเพิ่มเติมมาห้าห้าศูนย์กับสองสี่หนึ่ง มื้อนี้ก็สิได้สรุปเนาะอ้ายสิทธิ์เนาะ ค่ะบัดนี้ คือฝันดีมาตลอดบ่ค่ะ ตั้งแต่เสี่ยงเลขมา
ฝันดีมาตลอด ยามมื้อแลงก็ ไปจุดธูปจุดเทียน แต่ว่าหั้นบ่กล้าจุดอยู่เทิงเรือนมันย้านมันย่อยใส่แก๊สเขาเจ้า
อ่า ว่า
อ
โอื
ม
้
ให้มันจุดอยู่ใต้ต้นไม้
อืม ฝันดีฝันแต่แนวใดเนาะ
เลยว่าคันมี
ค่ะ เอฟ ซี โออันนาซีสิมีหยังทิมไทยฝาก เอฟ ซี บ่ค่ะ
เอาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะ มีได้ถูกเลขถูกเบอร์มีเงินมีทอง
ค่ะเอาขอบคุณอ้ายสิทธิ์ได้หลายค่ะ ค่ะนี่ก็สรุปเลขของหน้าสีเดอร์ เอฟ ซี ก็สิสรุปตั้งแต่ต้นจนจบของเพิ่นเนาะค่ะก็มีตกลงแน่ก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อค่ะสวัสดีค่ะนายยุ้ย
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
โอ้ยหงยินข่าวว่าอั่นหมานโชคหมานลาภดูเนาะบาดนี้อยากพา
อืม
เอฟ ซี มาตาม แนวทางเป็นจังไดงวดนี้ฝันดีบ่ค่ะงวดนี้
เออ ก็ฝันว่ามันฝันดีอยู่นั่นล่ะฝันว่าได้โชคใหญ่อยู่ดิฝันว่าได้ปลาพุ่นดิ
ป้าโถ
อืมจั่งใด๋ว่าไปฝันว่าไปตึกแหไป
อืม
ปลาแล้วบ่อนบึ้มบ้อมบึ้มบ้อมมีแต่ตัวใหญ่ๆบ่อนก็เลยเอ้บ่อนบึบมาบึบหลังอยู่ก็เลยเอ้ยหว่านลัดเบิ่งกันนะว่าซั่นหาได้ว่าซั่นว่าก็เลยหว่านลงไปบึบโลดบึ้มบ้อมบึ้มบ้อมอยู่หือติดแล้วว่าซั่นว่าติดแล้วก็เลยลงไปเบิ่งกันนะว่าซั่นว่าลงขึ้นไปเบิ่งอ๊ะผู้ใดมาหว่านได้แต่หว่านได้แต่เหิงน้ออีกปากหนึ่งนี่ว่าซั่น
อืม อืมมีคนวางได้ทาแล้วด่างหนึ่ง
เออ เออมีคนหว่านไปท่าแล้วอีกปากหนึ่งบ่แต่ว่าเห็นปลาติดแล้วนี่ก็เลยเจ้าของก็เลยเอาขึ้นมาตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
ก็เลยได้ขึ้นมาแล้วเอ๊ะเบิ่งลงไปอีกกันนะว่าซั่นว่ามันสิอยู่บ่น้อว่าซั่นเลย
อืม
ย่างอ้อมๆไปก็เลยไปได้ปลาตองอีกเลยบัดนี้อันนี้บ่ได้ปลาแบบอื้อ
โอ้ได้ ได้ปลาตอง
ได้ปลาตองอีกตัวหนึ่งบัดนี้เอ้า
ค่ะ
มันติดด่างบ่
อันนี้บ่ได้ติดด่างเดะ
โอ้บ่ได้ติดดอก
จั่งใดมันน่ะสงสัยมันไล่สวบกันขึ้นมาแล้วมันสะเดิดขึ้นมาเทิงโคกอะ
มันโดดมาใส่โลด
เออ ได้เลยได้อีกปลาตองอีกตัวหนึ่งบัดนี้ป๊าด
อื ม
มันคือหมานแท้ๆมื้อนี้ว่าซั่นว่าจะเอาได้มาขึ้นอีกแล้วก็เลยลงไปอีกมันก็น่าอยู่บ่ว่าซั่นว่าลงไปอีกเห็นแต่ควันลุกอุ่มอยู่ป๊าดหอบขึ้นมามื้อนั้นได้ปลาตัวบักใหญ่ทั้งสามตัวบัดนี้ป๊า
ได้ปลาสามตัว
ดเออก็เลยว่าเอ้ยคงมันสิมาหูเมียขึ้นมาแล้วเอ้ยดิตัวใดน้อว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยว่าโอ้
ได้มาตีความฝัน
ห้าสามเจ็ดห้าสามแปดนี่บ่ว่าซั่นตีเอาเจ้าของเป็นห้า
โอ้ตีเจ้าของเป็นหาแฮนี่ก็เป็นหาเนาะ
อืม อืมแหห้าแหก็สิเป็นห้า
ปลาสามตัว
ปลาสามตัว
ปลานี่ก็สิบ่เจ็ดบ่แปด
สิเป็นบ่เจ็ดกับแปดนี่ล่ะเนาะก็เลยว่าห้าสามเจ็ดห้าสามแปดนี่ล่ะนี่ล่ะ
อืมห้าสามแปดห้าสามเจ็ดแต่ว่างวดนี้คนฝันเห็นปลาได้ปลากันดีดีเด้อค่ะหลายอาจารย์แล้วเพิ่นฝัน
อืม ก็ยังว่ามันสิมีโชคมีลาภบ่นี่
แต่ว่าฝันจั่งซี้แต่เก่าได้เลขโลดเนาะ
อืม
อืมค่ะบัดนี้งวด งวดที่แล้วก็ได้เนาะ
แม่นงวดที่แล้วก็ได้อยู่
ได้หลายปานใดค่ะงวดที่แล้ว
ได้ได้ ยี่สิบตัว
โอ้ค่ะ ได้ประมาณสองหมื่นบาทนี่เนาะ
สองหมื่นเนาะอืม
สองหมื่นกว่าบาท ได้มาจักงวดละค่ะเลขเข้ามานี่
โอ้เข้ามานี่สี่งวดนี่เด้
สี่งวดปะโถ
อ่า สี่งวดแล้วเด้
บ่ได้คักแท้เนาะบาทนี่
มันหั้นบ่ได้งวดละ
เอา
แต่ว่าบ่ได้งวดบ่หลายดอกบ่กล้าซื้อหลาย
หลาย
จ้าเอาพอได้หอมปากหอมคอเนาะแต่ว่าหันฝันจั่งซี้ถือว่าฝันดีคัก
อืม แม่นอยู่
แต่ว่าหันคือมีมีเท่านี้แม่นบ่ค่ะห้าสามแปดกับห้าสามเจ็ดที่เสี่ยงไว้นี่
นี่ล่ะสิเสี่ยงตัวนี้ล่ะ
อืมสิเสี่ยงไว้ซื้อซื้อลอตเตอรี่แล้วบ่ค่ะ
ซื้อเรียบร้อย
ซื้อไว้แล้ว
โอ้ค่ะบัดนี้
ย้านลืม
ซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยฝันดีขนาดเนาะ
ย้านลืมก็เลยซื้อไว้
สองตัวนี้สิได้ตัดเลนเอาบ่คะนี่
แม่นแม่นแม่นเราก็ต้องตัดเลนเอานำ
ตัดใส่เอา มันก็สิมีห้าสามสามแปดสามเจ็ดเท่านั้นเนาะ
อืม
เลขสามคู่อาอายุจักปีละค่ะนายุย
สี่สิบแปดตั่ว
สี่สิบแปดเฮ้ออายุนี่รู้สึกว่าสิตรงกัน
อา <laughs>
<laughs> ทางแอดมินนี่ก็ฝันได้สี่แปดมักอยู่สี่แปดว่าอายุนายุยยังมาสี่แปดอีกเนาะ
อืม
เอาใส่อายุลงไปให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งอีกรอบเนาะเรื่องของอายุสี่แปดเป็นผู้ว่านแหเนาะตีซอยกันเด้อความฝันเนาะคือฝันรอบเดียวนี่บ่ค่ะ
ฝันรอบเดียวเดะบ่ค่อยได้ฝันเดะ
บ่ฝันจัก
อ๋อ
อืม
เที่ย
บ่ค่อยได้ฝันคือฝันเที่ยเดียว
อืม
ฝัน
บ่เกินรอบสองรอบคือได้เลย
แม่น
อ๋อค่ะคันจั่งซี้คันแม่นเขาโทรถามนี่ได้บ่ค่ะ เอฟ ซี สิโทรหาจั่งซี้
เออโทรได้อยู่ได้
ได้
ได้อยู่เนาะอ่ะขอขอ
อยู่
ค่ะ
เบอร์โทรแหน่ค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
เก้าหกศูนย์แปด
เก้าหกศูนย์แปดค่ะเซียนอุดรเด้อค่ะ เอฟ ซี นี่เซียนอุดรตั้งแต่อั่นเห็นเพิ่นมานี่เพิ่นถือเลขดีดีเนาะหันบ่เพิ่นส่วนมากเฮ็ดงานเนาะ
เฮ็ดงาน
เลยบ่ค่อยได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์กันจักเทื่อมีเที่ยแรกนี่เนาะค่ะที่เห็น
ครับ
อยู่บ้านพอดีมาแบบมาเยี่ยมยามถามข่าว
อยู่บ้านก็เลยบ่พ้อกัน
จ้าก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพราะว่าซุเที่ยเพิ่นเฮ็ดงานซั่วสิเลิกงานเนาะค่ะเนาะเลิกงานจักโมงค่ะส่วนมาก
โอ้เลิกงานมาก็พู้นล่ะมันยากเฮ็ดนี่ล่ะนำ
เช้า
ยาก
เวียกนำงานนำบ้านเจ้าของนี่ล่ะ
อืมเลิกงานมาก็ไปพาแฟนไปเฮ็ดกะซื้อแนวกินมาเฮ็ดขายเนาะเพิ่นสิขายกับข้าวอืมค่ะมันก็เลยบ่ตรงกันถือว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีมาอยู่บ้านพอดีบ่ทันได้ออกไปไส
แม่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำขาย มาพ้อกันพอดี
ค่ะเอาขอบคุณน้าหยุยหลายๆค่ะ
เออครับๆๆโชคมั่นๆนำกันเด้องวดนี้เด้อให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆนำกันเด้อ
เฮงเฮงปังปัง ลองเบิ่ง
จัดเบิ่งจัดเบิ่งห่ามันแม่น
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะเอา
เออ
เอฟ ซี ก็สาธุเอาเด้อค่ะเพิ่นให้พรค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ